หนึ่ง
ค่ะ
โอเคค่ะ หนึ่ง
5 4
เรื่องอะไรอ่ะ
อัปเดตหน่อยเห็นคุณพี่โน่เขาโพสต์ประมาณว่าแบบช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันนะแต่ว่าแบบก็พยายามแบบหาเวลาอยู่มันไม่ได้
อืม
ค่ะ
เจอยังไงคะงานใครแน่นกันแน่
จริงๆก็ทั้งคู่อะค่ะเหมือนมีสิ่งที่ต้องทำทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อืม
ก็จริงๆเป็นช่วงที่ต้องหาพยายามหาเวลาให้ตรงกันให้ได้
อืม
ค่ะ
อืม
ทุกอาทิตย์
อืม
เออ
หรือทุก2 อาทิตย์หรือทุกเดือนหรือไง
ก็คือเมื่อ จริงๆคือว่างเมื่อไหร่ก็จะเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเดี๋ยวณิชาเองก็ต้องบินแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้เจอยาวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็พยายาม manage เวลาให้ balance ที่สุด
อืม
ค่ะ
เออถึงขั้นแบบพี่โน่โพสต์ในไอจ
พ้นเลย
เออีเขาคิดถึงคุณหรือเปล่า
ว่าแบบ เออแต่ก็คิดฮอดนะคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อะไรนะ
<laughs>
เออ
ก็ ค่ะก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทั้งณิชาแล้วก็พี่โน่พยายาม balance เวลาให้ได้อยู่จริงๆค่ะแบบไม่เพราะว่าก็
อืม อือหือ
ถ้าได้เจอกันมันก็จะเป็นกำลังใจในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะดี
อืม ส่วนใหญ่คิวเราจะยากกว่าไหมเพราะเขาโพสต์งั้นดูน่าจะคิวเราน่าจะยากกว่าเขานะ
อืม
หนูว่าทั้งคู่ค่ะเหมือนแบบพี่โน่ก็มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะมากๆแล้วก็ถ่ายหนังด้วยละครก็กำลังจะเปิด
หรือพอกัน อืม อืม
อืม
ต้องเวิร์กช็อปต้อง
บอลอีก
ดูแลร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีสิ่งที่ต้องทำเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยก็จริงๆทั้งคู่ค่ะแต่ก็พยายามแบบหาเวลาให้ตรงกันก็ได้หรือว่าไม่
อืม อืม
งั้นก็เวลาที่หนูว่างหนูก็ไปเจอเขาที่
อืม
สนามบอลที่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไปกินข้าวกันเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี้แบบเราก็ไม่ได้น้อยใจกันใช่ไหมว่าแบบอุ้ยเวลามันไม่ได้ตรงกันเลยอะไรเงี้ย
ไม่ได้ตรงกันเลย
ไม่ค่ะไม่เลย
อืม
คืออยากให้ทุกคนเต็มที่กับการใช้ชีวิตมากๆเหมือนทั้งสองคนก็คุยกันแล้วว่าแบบพี่โน่อยากทำอะไรแบบใช้ชีวิตใน part วงกลมของพี่โน่ให้สุดเลยนิชาก็จะเต็มที่เหมือนกันแล้วเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเราเจอกันเราก็ให้กำลังใจกันมันก็
อืม
น่าจะดีกว่าค่ะ
เวลาไม่มีถึงขั้นแบบไม่ได้แชทหาไม่ได้โทรหาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ จริงๆเป็นคนไม่ได้แชทกันเยอะอยู่แล้วจะแบบว่าถ้าว่างก็โทรอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่
อืม อ๋อ
ได้แบบต้อง พิมพ์อะไรตลอดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็อยากโฟกัสกับสิ่งตรงหน้ากันด้วย
อืม
แต่ทุกวันจะต้องได้ยินเสียงปะ
เออ
อะไรนะ
ทุกวันอาจจะต้องได้ยิน
ทุกวันต้องได้ยินเสียง
ทำไมมันต้องทำหน้ากุ้มกิ่ม
เสียง
<laughs> ก็ค่ะก็ได้ยินก็ด
เออี
มันก็เป็นกำลังใจแบบค่ะ
อืม
เติมพลังเนาะ
ใช่
ยกปุ๊บคิดถึงนะครับเลยไหมคะ
อันนี้ขอเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ
ดูแย่มากเลยอ่ะ
<laughs> ก็มีค่ะก็แบบมีพูดอะไรให้กำลังใจกันเป็นปกติเติมใจเติมใจกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ในส่วนของการที่คุยผ่านโทรศัพท์สิ่งที่เห็นว่าอุ๊ยพี่โน่กำลังเหนื่อยในเรื่องนี้คืออะไรเหรอคะ
โอ้ ถ่ายหนังเขาก็เหนื่อยนะคะ
อืม
ถ่ายหนัง ถ้าน่าจะเดือดมากเลยอะเหนื่อยมากอะไรเงี้ยก็รู้ว่าแบบเหมือนใช้ร่างกายหนักด้วยตอนถ่ายอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม อืม
หลายอย่างค่ะตอน งานฟุตบอลของพี่ที่เขาไปดูแลก็เหนื่อยค่ะ
ห่วงเออห่วงแสดงว่าดูเหมือนเราเป็นห่วงเนาะเขาหลายงานมากหลายๆแบบ
จึงทำ
part มากเลยอ่ะ
ก็เป็นห่วงค่ะแต่ว่าเขาจริงๆเขาเป็นคนแบบดูแลตัวเองดีมากร่างกายแข็งแรงมากอะไรอย่างเงี้ยก็หนูอาจจะน่าเป็นห่วงกว่าอีก
อืม อืม เออ
<laughs> ค่ะในทางกลับกัน
พี่ พี่โน่มีความเป็นห่วงและบอกกับเราย้ำเสมอว่าเรื่องอะไรคะ
น่าจะเรื่องการ กินค่ะแบบ
การกิน
ใช่บางทีหนูทำงานเยอะๆแล้วหนูแบบเหนื่อยหนูก็จะเลือกที่จะนอนมากกว่าที่จะแบบที่จะทานข้าวเป็นมื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ๋อกิน
เป็นเรื่องนั้นซะมากกว่าค่ะ
อืมไม่ใช่ว่าความคิดถึงทำให้เรากินข้าวไม่ลงถูกไหมคะ <chuckles> นิดมีแหละนิดนึงอะเนาะ
อืมดูผอมลง
ก็มีไหม <laughs> คือ
<laughs> ส่งซิกกันไปกัน
ก็จริงๆก็ไม่ขนาดนั้นก็ไม่ขนาดนั้นแต่ถ้าเจอก็อาจจะกินข้าวอร่อยขึ้น
อ่า เออ
นี่แหละ
เรียกว่างานมันดึงเราทำให้วาเลนไทน์ไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่าคะใช่ไหม
ได้แล้ว
อ๋อใช่ค่ะเพราะว่าวาเลนไทน์หนูก็ไปทำงานต่างจังหวัด
อืม
กลับมาวันนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ได้เจอค่ะเพราะว่าพี่โน่เขาก็ถ่ายหนังเสร็จเขาก็กลับมาเจอแล้วก็กลับไปถ่ายหนังต่อ
อ๋อเหรอ
ค่ะก็ต้องขอบคุณที่เขา
เขา
เขาแบบมาใช่ค่ะ
วิ่งงานมาหาเลยใช่ไหม ไปฉลองกันที่ไหนยังไงบ้างคะ
ไม่ได้ฉลองเลยค่ะก็เจอกันที่บ้านแป๊บหนึ่งแล้วก็พี่เขากลับไปทำงานก็แยกย้ายอะ
อืมแต่สิ่งที่หวานกว่านั้นคือการโพสต์รูปลงใช่ไหมคะทีเลิฟเอ็นหรือเปล่า
ใช่ อ๋อ ค่ะ <laughs> ก็น่ารักดีค่ะก็
<chuckles> อืม
ค่ะ
อืมตอนนั้นเรารู้ไหมคะว่าพี่เขาจะโพสต์รูปนี้ลงแล้วก็สัญลักษณ์คือการกอดกัน
ไม่รู้ค่ะ
support กันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เลยเพราะว่าจริงๆวันนั้นไม่มีรูปจะให้โพสต์ด้วยค่ะแบบคือรูปเก่าๆก็ลงไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเพราะเราเป็นคนเหมือนแบบถ้าเจอกันก็จะถ่ายรูปกันน้อยมากเลยอ่ะก็จะแบบว่าใช้เวลาตรงหน้าให้เต็มที่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็จะลืมถ่ายรูปบ้างก็ไม่มีรูปลงแต่ว่าก็
เออ อืม อืม
วันนั้นของหนูก็เลยแบบเอ้ยขอถ่ายรูปก่อนออกบ้านจื้อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าได้ถามพี่โน่ไหมคะว่ารูปนั้นมีความหมายยังไงบ้าง
อุ้ยไม่ได้ถาม
ไม่ได้ถามเลยใช่ไหมแต่ว่าเพราะมันอิ่มความหมายไปแล้วเลยไม่ต้องถาม
ใช่ ใช่เรารู้กันไม่ต้องพูดนะ <laughs> โอ้ย
เออ <chuckles> คนโสดตายแล้ว
<laughs>
ต้องไปอ่านคอมเมนต์บ้างไหมเพราะคอมเมนต์ก็แซว
ไม่ได้อ่าน โอ้ยไม่ได้อ่านเลยอ่ะ
อือหือ
ค่ะ
อืม
แต่มีแผนวางแผนไหมว่าเออเราจะไปเที่ยวกันนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเออเราไม่ได้เจอกัน
ใช่ใช่
พักหนึ่งแล้ว
ไม่มีแต่วางแผนว่าจะให้ต้องมาดูฮาลาบาร่ากันนะคะทุกคน
เออ
<laughs> เข้าหนัง
เข้าหนังเลยไล่
ล็อก
ค่ะ
ดูหนังผีเลยเหรอ
คิวมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเราก็
เออ
ดูหนังผีถ้าใครมีแฟนก็แบบอ้าว
อ้า
หันไปตกใจกับคนข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างไงนะ อย่างไงนะถ้าเกิดเขานั่งข้างๆแล้วต้องอย่างไงนะคะ
เรา
แบบเอ้ย อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะว่าหนังจะน่ากลัวยังไงเราก็ใส่เต็มที่ได้เลย
ใช่ คือเรื่องนี้หลอนแน่นอน
เออ
ใครที่กำลังคุยกับใครอยู่แล้วอยาก
เออ
มีปฏิสัมพันธ์ moment ก็เข้ามาดูฮาลาบาลาได้ค่ะ
เออ โม
เออเลิศนะ
moment นี้เราเกิดกับเราบ่อยไหมคะที่แบบหนัง jump scare แล้วแบบ
เออ
อืม
ก็บ่อยค่ะ เพราะว่าเป็นคนกลัว
อืม
อ่า
แต่ว่าชอบดู
อ่
ใช่
กลัวหนังผีแต่เล่นอะไรอย่างนี้
า
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ ท้าทายดีเหมือนกันค่ะ
อืม
ตอนถ่ายก็กลัวจริง
เออเล่นเองกลัวเอง
ใช่ เพราะว่าบรรยากาศเขาเซตฉากอะไรแบบ
อืม
หลอนนะ
เห็นว่าเรื่องนี้ที่บอกว่าหนักที่สุดในชีวิตถูกไหมคะมันส่งผลต่อสภาพจิตใจหรือว่าร่างกายเรายังไงบ้างคะพี่
คือจริงๆที่บอกว่าหนักที่สุดในชีวิตคือช่วงเวลาถ่ายอาจจะไม่ได้นานค่ะแต่ว่าด้วยตัวละครเขาเจอเรื่องที่มัน พีคสุดมากๆอ่ะเลยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ใช้ ร่างกาย ในสถานการณ์นั้น หนักมากๆอะค่ะคือแบบถ่ายหนังจบแล้วหนูกลับบ้านมากรุงเทพแล้วก็ยังแบบ
อืม
หนูปวด เขาเรียกว่าอะไรกล้ามเนื้ออักเสบไป3วัน
โอ้โหทั้งตัว
ทั้งตัวด้วยค่ะไม่ใช่แค่ส่วนใดส่วนหนึ่งคือทั้งตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยก็
มัน เขาเรียกเกิดจากความเครียดอะไรอย่างนี้ปะ
ภาวะเครียด
มันภาวะที่ตัวละครเจอมันหนัก
อืม
มากๆค่ะมัน
แล้ว ก็ใช้ร่างกายหนักด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะทั้งภาวะในจิตใจแล้วก็ร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
อินใช่ไหม
ใช่เราก็เต็มที่ค่ะเราก็อยาก
อื ม
ให้ทุกคนไปดูด้วยนะคะ
เห็นว่ามันก็พาเราไปแตะในจุดที่สูงสุดของเรา มันฟินเหรอคะหรือว่ามันยังไง
<laughs> การ หนูว่ามันไม่ใช่ไม่รู้ว่ามันเรียก มันแตะพาร่างกายหนูแล้วกันไป
อืม
ถึง
หนูไม่บอกค่ะว่า <laughs> แต่ว่ามันพาร่างกายเราตัวละครเนี้ยมันพาไปแบบ
เออ
จุดที่มันรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วว่ะอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> เอออะไรประมาณนั้นนะคะแบบ
อืม
อ้าแบบ แบบโหดอะค่ะ
ฝาก support พี่คนนี้หน่อยได้ไหมคะ
เออ
เออ support พี่
อุ้ย
ประโยคนี้เลย
คนนี้หน่อยได้ไหมคะมา
ฝาก support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
เออ วันไหนคะพี่
เออวันที่สาม
วันที่3 เมษายนนะคะอยากให้ทุกคนมาดูถ้าใคร อย่างที่บอกนะคะไม่จำเป็นแค่ต้องชอบดูหนังผี อย่างเดียวนะคะคนที่มีคู่และอยากมี moment ก็มาดูได้เหมือนกัน <laughs> ไม่เกี่ยวเลยแต่ว่าฝากด้วยค่ะทุกคนตั้งใจทำงานมากแล้วก็แบบเรื่องนี้หนูว่ามันเป็นหนังผีที่ไม่เหมือนเรื่องอื่นๆที่ทุกคนเคยเห็นแน่นอนมันจิตหลุดมันหลอนอย่างชื่อเรื่องเลยค่ะมันพาไปสุดมากๆค่ะ
อืม อ่า ไม่แน่จะได้เจอพี่โตโน่กับพี่นิชาเนาะในโรง
ได้ค่ะ <laughs> ขอบคุณ
เออโอเคขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เมาลงเลยเหรอ
ได้ครับผม ฝั่งนี้นะ พี่ชาก็นี้นะคะหนึ่งสองสามอุ้ยแสงแรงมาก
น่ากลัว
พี่ชานิดนึงโอเคอ่ะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสาม